ก็พี่ครับอันนี้นะฮะก็คือเอมนั่นเองครับผมหลายคนรู้อยู่แล้วเป็นแชมเปี้ยนนะฮะจากเวทีนักล่าฝันชูแกรดมี่แกรดมี่มีแฟนเทเียนเป็นเชี่ยนะฮะแล้วก็ไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะฮะพาเพื่อนมาอีกสองคนพาเก้าอี้เข้ามาด้วยนะครัะพาเก้าอี้ด้วยเลี่ยนเชิญใช่คนคนน้ำกับจักรจันท์ด้วยครับนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไม่ตัดเป็นลายอันนี้เลยจ้ะ อ๋อตเดินลงสูงก็เถิบมาข้างหน้านิดนึงนะฮะเดี๋ยวให้ให้คุณลุงแก่เขาท่านคนเรียนเข้าอีนิดนึงก่อนนะครับนะฮะอนรับนะฮะอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะกับทั้ง3คนนะครับก็เรียกว่าเอ่อเจอกันหลายครั้งนะฮะและคราวนี้น้องๆก็มากับผลงานด้วยมีผลงานมาฟังเป็นแฟนนะฮะฝานรายการของเราด้วยใช่แล้วอนี่ของเอมนี่เมื่อสักครู่นี้เพลงอะไรใช่ชื่อว่าเพลงเปิดใจไม่เปิดตัวค่ะเปิดใจไม่เปิดตัวเปิดใจไม่เปิดตัวนะฮะแต่เปิดตัวเราเลยใช่ไหมอืม หรอตัวซิงเกิลเปิดตัวซิงเกิลนั่งไหมนั่งดีกว่าค่ะนั่งดีกว่านะฮะเออทำไมมีหมอคนเดียวอ่ะน้องหมีอ๋อน้องหมีนะปิดเอาไว้นะจ๊ะหมีจะได้ไม่มาทักทายแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะฮะบอกด้วยว่าวีอะไรทีละคนเลยดีกว่าได้ค่ะสวัสดีค่ะน้ำวี11บเอ็ดเอสสบเอ็ค่ะโอเควีวีวีเลย สวัสดีค่ะเอนค่ะ V12 เอ A11 ค่ะ V12 ี12เลยนะฮะอืมครับผมหมดแล้วยางจักรจั่นร้อเล่นรอน้องรอเล่นรอเล่นสวัสดีค่ะจักรจั่น V สามเอซิเมตค่ะยากนะลูกเนาะเออแลยค่ะก็วันนี้ด้วยว่าทั้ง3สาวนะครับกับผลงานใหม่นะที่หลายๆคนติดตามนะครับแล้วก็แฟนคลับกําลังพูดถึงกันมากมายอยู่ในขณะนี้นะฮะด้วยหลายๆเรื่องเลยทีเดียวนะฮะมาถามกันที่ผลงานกันก่อนดีกว่าเรื่องอะไรหรอเปล่าเนาะเลิศสวยวันนี้สวยดีสวยขึ้นทุกคนเลยเนาะขอบคุณค่ะเออสวยขึ้นทุกคน ยังห้าวอยู่นะเสียงชอบมันเลยเป็นเอกลักษณ์ดีอ่ะนะฮะอ่ะสำหรับเพลงเมื่อคืนนี้ชื่อว่าเพลงเปิดใจไม่เปิดทำนองเป็นยังไงนะมันดูก็มันเป็นป๊อป R&B ค่ะก็จะโยกตามได้เป็นกรุ๊ปที่สนุกๆค่ะเป็นแนวที่เราถนัดเลยใช่เป็นแนวที่เราชอบฟังแล้วก็ชอบร้องอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ดีใจที่มันลงตัวที่ ตรงตรงนี้เพลงแรกดูเขาปากมากด้วยอ่ะมันแล้วเราได้มีส่วนร่วมขนาดไหนแม่ก็สำหรับส่วนร่วมก็คือคุยกับพี่แม็กซ์หลันแต่อยู่ในบ้านแล้วว่าเราชอบเพลงแนวไหนเนื้อประมาณไหนอะไรส่วนตัวเองจะไม่ค่อยชอบฟังเพลงอกหักอ่าอ่าชอบฟังเพลงแบบมีความสุขมีความรักเหมือนกันเลยพี่พี่แบบความรักพี่แบบอกหักพี่เพื่อชอบเนาะพี่มันหดหูเนี่ยหดหูเพราะว่าเราก็ไม่เคยสัมผัสด้วยไงถ้าพูดถึงนักร้องแนว R&B ข้าวเนี้ยมีคนที่เราแบบ ก็ชอบพวกวีฮาน่าคริสบราวน์อะไรเงี้ยก็ชอบฟังเพลงเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะพี่ชอบตัวพี่ชอบไฮยน่าเดี๋ยวไฮยน่าก็เพลงเพลงดีมากเพลงดีไฮยีน่าเราเพลงพอจะตายไม่ใช่ แล้วกินซากด้วยบอกไม่ได้ไม่พูดกิงนะฮะมาถึงน้ำบ้างดีกว่านะฮะสำหรับเพลงของน้ำครับสำหรับเพลงของน้ำก็คือปากดีไม่มีที่ไปเป็นแบบว่าป๊อปโซแล้วก็ร็อกนิดๆโซเป็นไงโซโซมันอยู่ในเกาหลีพี่มันอยู่แบบว่าเป็นเมืองหลวงเขาใช่แล้วก็มีดาราที่เราแอปชอบอยู่เยอะๆเยอะเลยเล่นตลกไปคุณโซเป็นไงโซมันจะเป็นเหมือนแบบว่า อืที่ตอนหนูไปอั่านพี่เขาบอกว่าต้องทำไงต้องทำไงแก้วหนึ่งสมมติว่าเรากินอะไรกินอะไรกินอะไรน้ำเปล่าน้ำเปล่าเราดื่มน้ำเปล่าเดี๋ยวร้องต้องต้องอย่างนี้ได้พียงช้าๆนะแล้วก็มีโยกมีจังหวะบีดมันจะช้าแม้ว่าจะมีจังหวะให้เราได้โยกเป็นจังหวะนะ6 8 6 8 6 8 1 2 3 4 5 6เงี้ยอังเกะแกะ อะไรนะบอกหกแปดละสี่ไปไหนหนึ่งสองสามสี่ยังไงเปลี่ยนเรืข้ามเลยน้องหนูสิ่งนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับน้ำก็เป็นน้ำใช้มานิดนึงอ่ะแนวเพลงโอเคแล้วแล้วส่วนร่วมได้แบบตอนนี้ถึงขั้นไหนแล้วจะร้อยเราตอนนั้นอยู่ในบ้านไม่ค่อยได้อะไรมากแต่ว่าเขาก็คงหาอะไรที่เหมาะกับหนูรว่าหรือว่าเหมาะปากเก่งปากดีปากดีปากดีไม่มีที่ไปใช่ค่ะอยู่กับพี่ก็ได้ คนดีไม่มีที่อยู่เดี Una ๋ยวเดี One ๋ยวเดี๋ยวใช่ปะ ไม่ใช่ไปใหญ่แล้วไปกันใหญ่แล้ว้องถามระวังปากขึ้นแโอ้ Kayla> ยใจเย็นคืออยู่ดีๆใบ้านเนี่ยก็ยังไม่ได้อะไรคือยังหาตัวตนคาแรคเตอร์ของเราไม่ชาร์จยังไม่รู้เหมือนกันแนวเพลงของเราคนจะเป็นในทางทิศทางไหนก็คือเราก็ไม่ได้ช่วยอะไรเกี่ยวกับเพลงสักเท่าไหร่เพียงแต่ว่าพี่เขาก็ดูดูลักษณะเราว่าเราเหมาะกับเพลงยังไงอะไรยังไงไอ้อย่างนี้ดีไหมเสียงก็มันก็ออกมาเป็นเพลงนี้ค่ะแล้วสำหรับเราเป็นยังไงบ้างพอเราได้ฟังปุ๊บเออุกอย่างเรียบร้อยเอามาสเตอร์มาฟังปุ๊บรู้สึกงไงบ้างชอบค่ะมัน เราแล้วาก็เป็นเพลงของเราเองด้วยพี่มันความภูมิใจมันสุดๆอ่แเราเวลาฟีดแบ็มาเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเพลงเนี้ยมันมันเหมาะกับเสียงเรามากมันเหมาะกับเรามากๆจริงก็เลยยิ่งรู้สึกว่าชอบมากขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะนะฮะเราฟังเพลงเต็มเนาะเราเต็มเราเต็มจักระจัดบ้างอืมค่ะไม่ต้องหรอก็สำหรับเพลงเพลงของจันชื่อเพลงกลุ้มใจทําไมต้องสวย มันก็เป็นเรื่องจริงเหรอเนาะใช่ค่ะหม่อมมากเลยค่ะสวยไม่ปรึกษาใครสวยไม่ถามใครเลยล้อเล่นแต่ก็จานเนี่ยเดี๋ยวแฟนคเขาจะจันลุงพี่หมดเลยออกไปข้างนอกไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเดี๋ยวขอกราดทั้งสามสี่คนนะฮะก็อะไรนะกลุ่มใจทำไมต้องสวยแนวเพลงก็จะเป็นหลายแนวเพลงรวมกันค่ะทั้งลูกทุ่งป๊อปแดนซ์อ๋อมีแดนซ์ด้วยใช่ค่ะขนาดแดนซ์ก็ ไดมันเต้นเต้นแบบเต้นเร็วไหมเหมือนว่าเร็วไหมก็ถือว่าเร็วนะคะเป็นเพลทแบบโจ๊ะแอนเรโจ๊ะหน่อยเหมาะเปิดสําหรับช่วงแบบปีใหม่สงกรานต์อย่างเงี้ยพายดีดูโมงตัวใหญ่เนาะแล้วโมงตัวใหญ่วางใหญ่อะยี่สิบเอ็ดจอดดีไอ้ที่รถสองแถวไงได้ค่ะได้เลยใช่ไหมเขาเรียกเด็กเลยว่าเด็กเด็กสแกนเด็กสแกนเด็กสแกนพี่จริงเหรอจริงจริงเด็กสแกนเหรอเด็กสแกนใชี่ยผูใชายมันอยู่อยู่ท้ายรถท้าย รถสองแถวมีเสาล้วก็จะมีการมีการเอลงไปแบบว่าเอด้วยเอด้วยเอ90องศาลงไปเลย ก็โยกตามจังหวะเพลงเด็กสแกนจะเป็นหัวหน้าแก๊งใช่ไหมจะเป็นหัวหน้าแก๊งใช่ไหมแนวเพลงของจักรจันทร์แนวเพลงของจักรจันทร์กุ้มใจทำไมต้องสวยอาจจะได้ฟังสำหรับเด็กๆแนวเด็กสแกนนะจะได้เปิดกันคนทั่วไปก็ฟังได้คนทั่วไปก็ฟังได้คืงแล้วว่าว่าฟังเสร็จแล้วก็ไปถ่ายรูปส่งแฟกปรับตัวให้มเข้ากับเพลงออะไรย่าสนุกสนุกๆไงเป็นเพลงแบบว่าอีกรูปแบบหนึ่งอย่างนี้นะคนร่วมก็เล่นเหรับเพลงกุ้มใจทำไมต้องสวยส่วนร่วมเหรอคะ ก็มีท่าเต้นค่ะอเพราะเขาต้องปรับรถให้เพราะเต้นเดียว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 ร้องพี่อ๋อคนละเรื่องใช่แล้วรืองไม่เกี่ยวก็เพลงนี้ไม่คข้ามีส่วนร่วมเท่าไหร่คะก็มีส่วนร่วมก็ตรงได้ร้องนี่แหละค่ะค่ะแล้วก็ร่วมร่วมแสดงด้วยเรื่องอะไรด้วยอ้าวก็เพลงหนูเออใช่เพลงเขาเขาต้องแสดงกันหรอเออะเป็นอะไรอ่ะก็เพลงฉันไงเออค่ะสมมติฉันร้องเธอจะมาให้แสดงหรือเธอไม่เอาลงประเด็นกว่าฉันได้ไงล่ะฉันหลอกกว่าไงผมต้องแสดงนี่พี่ ขอโทษทีพี่น้องหนูเขาทำงานเช้าบ่อยช่วงนี้เบอร์หรือยังอังเบอร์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 เออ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 นะฮะสิงเกันนี้พอเราได้ฟังแล้วล่ะในช่วงของการอัดเลยเสร็จเรียบร้อยแล้ว รู้สึกว่ามันเป็นเราเลยไหมมันคือตัวตนของเราเลยไหมยังไม่หยุดฟังเลยพี่พูดจริงเปิดให้ฟังตลอดเวลาอยู่ไอม่ใช่เปิดตลอดบอกเ่าลองให้ฟังหน่อยจริงจริงก็อยากฟังนิดนึงนี่เดี๋ยวเอาแค่ท่านพุกทนสั้นจบจบหรอนี่ไงชอบม่ก็อยากให้คนอื่นแบบฟังแล้วก็แบบเออเป็นไงบ้างดีไหมอะไรอย่างงี้ถ้าไม่ดีเราจะจริงแล้วเป็นคำพูดติดปากกันเลยนะพวกเราเวลาแบบทำอะไรใครทำอะไรที่แบบเราแบบ แล้วก็จะร้องเพลงน้องก็ไม่รู้สินะเป็นเพลงของขวัญใจขวัญใจชาวปีนี้เลยใช่ค่ะกับคำว่าก็ไม่รู้สินะใช่่คะวลีเดตวลีเดตก็ไม่รู้สินะมีท่าจะมีท่ามีท่าด้วยขอสักงนี้นึ้งนะ้นทำหนึ่งสองสามมันก็ไม่รู้สินนะเฮ่คือจริงจริงมันต้องมันต้องไม่แต่ปกติเวลาทำกับเพื่อนๆก็จะเป็นแบบอย่างนี้ก็ไม่รู้สินนะหน้าตาไปหมดเลยหน้าตาไปหมดแล้วค่ะ เอ้ยมึงก็ไม่รู้สิหนอใช่เลยอยากทำใช่ไหมทำไปแล้วอยู่นะ่ไมไม่อยู่ทำไปแล้วน้องแอปแล้วละเออนะฮะแล้วก็เขาเรียกว่าถ้าเกิดว่าเราเห็น3คนนะฮะรวมถึงน้องๆเอฟมสิบเอ็ดเนี่ยเขาสนิทสนมกันอะไรอย่างเงี้ยฮะและแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเราไม่พูดถึงก็ไม่ได้อ๋อหนอทั้งเอ็มและน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ยังคงมีกระแสต่อเนื่องสำหรับความสนิทสนมกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะบรรดาแฟนคงแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างอ่ะเป็นไงบ้าง กับแฟนคลับก็น่ารักแฟนคลับน่ารักค่ะเอมาแล้วก็ยังเมื่อกี้ยังมาลองมาให้กำลังใจตลอดเพราะพวกเราถ่ายซีรีส์แล้วก็ถ่ายเช้ามากถ่ายไปถ่ายตีห้าอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าบางทีมันเหนื่อยเนาะกลับถึงบ้านแล้วเหนื่อยก็แบบได้กำลังใจจากพวกเขาเนี่ยแหละที่เราให้เราแบบมาเช็คกับมาเช็คโซเชียลมีเดียอย่างเงี้ยค่ะนิดหน่อยๆแบบเออ มันก็ยังเรายังเิมพลังขึ้นมาเลยเนาะใช่ค่ะเออกับกับกาเรียกว่าเป็นความสนิทสนมกันของทั้งเอมและก็น้ำอะไรเงี้ยนะฮะก็จะได้ดันด้วยดันด้วยันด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 นดันนดันดันดนดนด้วดปอนด้นยด้นยันนดันดนน แล้วสังเกตไหมว่ามีอยู่ผมมอยู่สองชื่อปูดเนาะไอ้ก็ปูไอ้ก็ปอนนะฮะจำชื่อใครไม่ได้นะถามว่าเอ็กซ์แมีใครบ้างปูปอนปูแบบออ่ะถามผู้ชายสี่คนที่เหลือคือชื่ออะไรวะเดี๋ยวไม่ออกอย่างงี้แลนดี่้คิวมีแม่มีเม่มีม่พี่ผูผูอะไรอย่างงี้นะฮะครับ แล้วหลังจากนี้เนี่ยนอกจากนอกจากเพลงแล้วที่เดี๋ยวทยอยปล่อยกันออกมาถูกไหมฮะเอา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 ของเอ็มก่อนตอนนี้ดาวน์โหลดได้แล้วอะไรดาวน์โหลดได้แล้วค่ะไปที่ t r u e m u s i c c o m ได้เลยแล้วก็ส่วนใครที่อยากได้เพลงเอ็มเสียงล้อกซ้ายนะคะก็2 2 2 2โทรออกบอกชื่อเพลงได้เลยค่ะอืมถูไหมฮะสอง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 นีสำหรับของเอ็มนะฮะอัลบั้มเอ่ออันนี้คือมันค้างมันค้างมันค้างเป็นอัลบั้มเต็มอัลบั้มเต็มของทั้ง11 12อ็ดสคนสิบองคนอนะฮะก็จะมี12ซิงเกิลไหมใช่แต่จะไม่มีรวมกันเลยใช่ไหม ก็เป็นเพลงตีมะงานต่อไปซิงเดียวว่าทุกคนร้องพร้อมกันเนี่ยนานๆจะได้คนละเพลงดีกว่ารวมเดี๋ยวเมื่อไหร่ก็รวมได้หรอเต้ยเต้นเต้ยเต้ยเต้ยเต้เนี่ยร้องรวมแน่นอนร้องรวมเสร็จแล้วก็สักพักนึงหายทีละคนเอออยากได้อย่างดู่เรื่องหนึ่งเวลาที่ต้องร้องเงี้ยแล้วมีคนออกไปแล้วเงี้ยท่อนที่เขาเคยร้องไว้ใครรับผิดชอบ มันมันสลับกันทุกวีค่ะพี่เราจะไม่ได้ร้องท่อนเดิมช่วยกันรองกัองเพื่อนออกเพื่อนที่ออกไปร้องท่อนนั้นก็ต้องร้องมากขึ้นแล้วก็ต้องร้องมากขึ้นหคนสุดท้ายอย่างนี้ก็ร้องอีกคนสุดท้าย้คนสุดท้ายในท่อนคนที่หายไปแล้วท่อนนี้หายไป ก็จะมีเราร้องด้วยจริงๆแล้ววีสุดท้ายก็คือพี่เอฟหนึ่งเขามาร้องก็เลยเหมือนเป็นแบบรวม1กับ11ด้วยกันนะฮะแน่นอนว่าอย่างที่น้องๆเคยมาคุยกันแล้วแล้วนะครับนอกจากผลงานเพลงนะครับตอนนี้เนี่ยยังคงมีเรื่องของซีรีส์ด้วยนะครับที่หนได้บอกไปถ่ายกันไปถึงไหนแล้วแล้วออกอากาศกันบ้างแล้วหรือยังยังไงฮะยังเลยค่ะถ่ายไปสามสี่วันแล้วนะแค่สามสี่วันก็หนักหนักมากๆแต่ว่าหนูบอกเลยว่ามีอยู่5ตอนแต่ว่าสนุกทุกตอนเพราะว่าทุกตอนมันแบบ มีเอกลักษณ์ของตอนนั้นนะแต่ว่าจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยร่วมเล่นในทุกตอนเลยเพียงแต่ว่าตอนไหนใครจะเป็นตัวที่เด่นออกมาอย่างวันนั้นเอ็มก็ไปรอตั้งแต่เช้าเลยปรากฏว่าเอ็มไม่ได้ถ่าย ตั้งแต่หกโมงเช้าแต่งไม่คอจริงๆคิวเอ็มมีซีนเดียวชั้นเดียวสั้นๆเอมไปเป็นกำลังใจเพื่อนๆเพราะว่ามันเป็นวันแรกที่ถ่ายแล้วก็ถึงแม้เราจะไม่มีเราแต่เราก็อยากไปช่วยดูเพื่อนดูการเราไปจัดเพื่อนแล้วก็ถ่วยเรียนจับเพื่อนเนาะในฉากในฉากนั้นมีสิบเอ็ดคนในฉากนั้นมีสิบเอ็ดคนมีเอ็มคนเดียวก็ไม่เข้าใจว่าหนู่มไปอยู่ตรงไหนนะคะฉากหนุเออนั่นไงถ่ายสิบเอ็ดคนแล้วอีกคนทำไงอ่ะพระเอกใบตัวเองมันจะโผล่มาตอนท้ายไงท้า แล้วแล้วบางทีออกมาแล้วตายเลยไงเรื่องเรื่องนี้แต่แต่ถึงแม้จะออกมาตตาาแล้วตายเลยแต่คนจำได้นะว่าตายว่าตายไงว่าตายเลยไอสิบเอ็ดคนที่ได้มาแทบตายไม่มีใครจำได้เลยเออเล้วตรงนี้สุดท้าย เอาไงโดนน้ำยิงเอาไงเฉยตอนจบแล้วเนี่ยทอาไงดียางบ้าเหรอโดนน้ำตายแล้วคือซีรีส์เรื่องนี้มันจะได้ดูประมาณเมื่อได้ดูไหมน่าจะต้นปีหน้าปีหน้าอืออุ้ยอีกตั้งเกือบสิบเดือนน่ะต้นปีหน้าเือน อ๋อพี่นับผิดเหรอเอตายแล้วพี่นึกว่าเดือนนี้มีนามีผลสิทิกาธันวามกราได้ดูแล้วสองเดือนกว่านะฮะก็ติดตามด้วยในครับผู้ชมครับนอกจากผลงานเพลงทั้งอัลบั้มแล้วทั้งน้องๆทั้ง12คนนะครับรวมถึงซีรีส์ด้วยที่จะทยอยออกมาในผลงานมีคงมีอย่างต่อเนื่องแล้วคนแต่ละคนจะยังมีงานนอกออื่นนอกจากเรื่องของเพลงเรื่องของซีรีส์ไหมก็มีใครแจมๆเลยอ้ยตอนนี้มี มินิคอนก่อนมินิคอนเฉลยมินิคอนเฉลยค่ะเป็คนเดยวสองคนเลยแบ่งเป็ดหกเป็ดหกพวกหนูก็อยู่เซตเอนะเซตเอนะคะออโอ๊ยหรอส่วนปอนปอนอยู่เซตเอเหมือนกันเออเดี๋ยวแชรไปดูเซตเอเซตเดียวพี่ปูอยู่เซตบี เออก็ uhm, ได้ว้าก้อยอย่าลืมมาดูคอนเสิร์ตทั้งสองเซตเลยแล้วบอกว่าสนุกวันที่21ธันวาค่ะ21ธันวารจากที่ TOT แจ้งวัฒนาใช่แล้วแล้วคือวันเดียวกันแต่ว่าคนละเวลาคนละรอบคนละเวลานะฮะเพื่อจะได้ดูครบทั้งสองเซตเลยซื้อบัตรหรือบัตรฟรี ซื้อได้เลยไหมหรือว่าไงตอนนี้โทรโทรได้เลยโทรครับผมออาได้เลยนะก็ลองติดตามดูผมเชื่อว่าอะไรที่ใครที่เป็นแฟนคลับอยู่แล้วนะครับต้องติดตามนะครับแล้วก็อย่าพลาดไม่ได้เลยกับมินิคอนเสิร์ตน้องๆนะฮะแยกกันเป็น6 6ห นะสองรอบจะดูทําไมรอบเดียวโทษเสียเวลาไปทั้งวันแล้วก็ดู2รอบสิใช่แลวครับผมนะฮยวันนี้ขอบคุณทั้ง3คนมากเลยมาัากซิงเกิลนะฮะหลายคนที่ติดตามเนี่ยก็ไปติดตามได้อีกทีในอัลบั้มมันอะไรนะมันสมนมากคือเลย มาที่มากมากนะฮะวันนี้ขอบคุณน้องๆด้วยแล้วก็ฝากผลงานด้วยนะฮะสำหรับน้องๆอาคาดี้เบฟเฟชโชว์อาคาดี้เบฟเฟเชียนะฮะซีซั่น11นี้นะครับก็ติดตามกันได้นะครับขอบคุณน้องๆทั้ง3คนด้วยนะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับที่ติดตามชมรายการนะครับวันนี้ขอบคุณเสื้อพิธีกรนะครับจากพอบีและพัชชิบอยด้วยครับกลับมาเจอกันแบบนี้ได้นะฮะทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะทางรีวิชดีช่องหมายเลข34นะครับรวมถึงในช่วงค่ำสองทุ จะเจอกันใหม่ได้ในเที่ยงวันพรุ่งนี้วันนี้เราทั้ง5คนลาคุณผู้ชมไปก่อน <pied. S 1> สวัสดีครับสวัสดีครับสว,ส,รสวัสดีค่ะ